ดร.สุรศรีกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและความก้าวหน้าการเตรียมความพร้อมของเครื่องมือเครื่องจักรตาม 12 มาตรการ รับมือฤดูฝน 2566 รวมทั้ง 3 มาตรการ รับมือเอลนีโญเพิ่มเติมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับนายจุมพจน์วรรณชัยศิริ นายชุมพิษเดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยผู้แทนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมทรัพยากรน้ำ และกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ณ ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า ตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง และโครงการหน่วงน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ โดยเลขาธิการสทนช.เปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางยังคงน่าเป็นห่วง เนื่องจากปริมาณน้ำต้นทุนมีน้อย และมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวจำนวนมาก ประกอบกับสถานการณ์เอลนีโญที่ส่งผลให้ปริมาณฝนน้อยกว่าค่าปกติ และคาดว่าจะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ปัจจุบันมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 49 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 10% น้อยกว่าปี 2565 และมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวคือบึงบรเพ็ด ซึ่งปัจจุบันมีปริมาณน้ำเหลือเพียง 9.4 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 4% ซึ่งอยู่ในระดับต่ำกว่าระดับน้ำเก็บกักต่ำสุด ทั้งนี้ต้องควบคุมระดับน้ำเพื่อรักษาพันธุ์สัตว์น้ำมากกว่า 3 ล้านลูกบาศก์เมตร และจากการประเมินสถานการณ์น้ำมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน ซึ่งปัจจุบันการเพิ่มน้ำต้นทุนดำเนินการโดยสถานีสูบน้ำทับกฤชของกรมทรัพยากรน้ำ โดยมีการจัดทำข้อตกลง 4 ข้อระหว่างกลุ่มเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำรอบบึงบรเพ็ด ได้แก่ 1. งดสูบน้ำจากบึงบรเพ็ดและลำคลองสาขาเพื่อนำไปทำนา ยกเว้นแปลงนาที่อยู่ระหว่างเพาะปลูกไปแล้ว 2. สูบน้ำเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบ่อปลาได้ แต่ต้องดูแลคุณภาพน้ำทิ้งจากบ่อปลา 3. ใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ แต่ต้องขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย และ 4. สร้างการรับรู้สถานการณ์น้ำผ่านผู้นำท้องถิ่น และให้ชาวบ้านช่วยสอดส่องดูแลรักษาระเบียบตามข้อตกลงข้างต้น ซึ่งจากการวิเคราะห์คาดการณ์ฝนล่วงหน้าเดือนกันยายนถึงตุลาคม ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ จะมีปริมาณฝนต่ำกว่าค่าปกติอยู่ในช่วงร้อยละ 3 ถึง 10 ทำให้โอกาสที่จะมีปริมาณน้ำที่เกิดจากน้ำฝนไหลเข้าสู่บึงบรเพ็ดมีปริมาณไม่มากนัก จึงจำเป็นต้องเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนให้มากที่สุด ทั้งนี้จากการตรวจสอบการใช้ดินบริเวณรอบบึงบรเพ็ดโดยอากาศยานไร้คนขับเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวน 6 จุด โดยทั้ง 6 จุดไม่พบการเพาะปลูกข้าวต่อเนื่องแต่อย่างใด
ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก็ได้ลงมาในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยที่มีการประชุมหารือกับทุกภาคส่วนนะครับ โดยมีทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ทั้งสองท่านนะครับ ทางรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับ ทางผู้แทนทาง กรมทรัพยากรน้ำนะครับ ทางปภ.นะครับ และก็หลายภาคส่วนโดยรวมไปถึงองค์กรผู้ใช้น้ำด้วยในพื้นที่นี้นะครับ เพื่อที่เราลงมาตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติประเมินแล้ว จังหวัดนครสวรรค์ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงในเรื่องของการจะประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งค่อนข้างมากนะครับ ประกอบกับในส่วนของน้ำในบึงบรเพชรณขณะนี้น้อยมากๆนะครับ ถ้าจะปล่อยให้ น้ำในบึงบรเพชรน้อยอย่างนี้โดยที่จะรอฝนจากธรรมชาติอย่างเดียว ในปีนี้เนี่ยเราก็ประเมินในเรื่องของฝนที่จะเติมเต็มเข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสน้อยนะครับ จึงหาทางออกกันโดยการที่จะต้องมีการสูบน้ำนะครับ จากลำน้ำน่านนะครับ ที่จะเข้ามาสู่บึงบรเพชรที่จะทำให้ ในรักษาในเรื่องของระดับน้ำในบึงบรเพชรที่ให้เกิดความมั่นคงต่อการในเรื่อง เพราะว่าบึงบรเพชรเนี่ยนะครับเป็นแหล่งสำคัญในเรื่องของ พันธุ์สัตว์น้ำในรุ่มเจ้าพระยานะครับ และก็ระบบนิเวศของบึงบรเพชรเนี่ยถ้าถูกทำลายไปเนี่ยในเรื่องของการที่จะฟื้นฟูตรงนี้เนี่ย จะเป็นอะไรที่ใช้งบประมาณค่อนข้างมากนะครับ และก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ จึงเป็นข้อตกลงกันนะครับณเวลานี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรริมรอบบึงบรเพชรนะครับ ก็จะงดในเรื่องของการทำนาปีต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะร่วมกันในเรื่องของการที่จะรักษาน้ำในบึงบรเพชรให้มากที่สุดนะครับ โดยทางกรมทรัพยากรน้ำก็จะสูบน้ำนะครับ จาก ลำน้ำน่านเข้ามาบึงบรเพชรเนี่ยนะครับ ใน ระยะเวลาที่เหมาะสมในการที่เราจะดำเนินการช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงนาทีทองก็ว่าได้นะครับ ก็คือภายในระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนี้ โดยทางกรมทรัพยากรน้ำก็จะเปิดสถานีสูบน้ำจำนวน 3 เครื่อง นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วใน 2 เดือนนี้ก็จะประมาณที่มีน้ำเข้าบึงบรเพชรได้ประมาณ 45 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ในขณะเดียวกันทางปภ.นะครับ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้เคยเสนอในเรื่องของ4แควโมเดล ก็ได้รับสนับสนุนงบประมาณมาดำเนินการในเรื่องของการจัดซื้อในเรื่องของเครื่องสูบน้ำก็สามารถมาใช้งานในฤดูนี้ได้ทันทีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จำนวนถึง 14 เครื่องนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือของทางปภ.เขตเองนะครับ ก็มีเครื่องที่มาสนับสนุนด้วยนะครับ ในเบื้องต้นก็ใน 2 เดือนนี้เนี่ยจะสูบน้ำเข้าบึงได้ไม่น้อยกว่า ประมาณ 80 ล้านถึง 90 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนที่จำเป็นต้องเพิ่มเติมเนี่ยก็คงขอความร่วมมือทางกรมชลประทานและหน่วยงานอื่นๆที่จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมในการที่จะดำเนินการด้วยครับ
สำนักงานสนชนะครับนะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนะแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับท่านนายอำเภอทุกแห่งนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนะทางสนชนะครับนะวันเสาร์อาทิตย์ยังไม่หยุดเลยนะครับเร่งรัดในเรื่องของขอความร่วมมือนะครับนะที่จะให้ในส่วนขององค์กรปกครองถิ่นแล้วก็คนรอบบึงบรเพชรนะครับนะมีน้ำกินน้ำใช้นะครับในเรื่องในยามฤดูแล้งต่อไปนะครับต้องขอขอบคุณท่าน